โอ้ถึงแล้วทุกคนเอ็มคอนโดสวยหรูมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่นอนหมอนมุ้งอยู่ในนี้หมดแล้วก็กางอยู่อย่างนี้
เดี๋ยวให้น้อง อ่าโอเค
นะเพราะฉะนั้นเวลาที่ไอคอนสยามอะค่ะตึกนี้คือตึกไอคอนสยาม
Wow.
คุณเห็นไอ้ทองแท่งสองอันนั้นขึ้นไปใช่ป่ะคะอันนั้นคือแมกโนเลียป่ะเขาใช้ชื่อนี้ป่ะคะนั่นคือไอคอนสยามที่เป็นส่วนอพาร์ตเมนต์นะคะเพราะฉะนั้นคุณนอนห้องนอนสองห้องนอนเนี้ยนั่งดูพลุไปเลยค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ อุ้ย
คุณนึกนึกออกใช่ไหมคะเออ
โอ้มันเลิศมากเลย
โอ้โหสระว่ายน้ำดูโอ้โห พาโนรามามากครับว่ายน้ำไปมองเห็น วิวไปโอ้โหแสนจะสบายเหลือเกิน นี่ น้ำใสเรียบร้อยดี สุดยอดจริงๆที่นี่เนี่ย สุดยอดครับ อืมวิวหลักสิบล้านเลยทีเดียวเชียว โอ้สุดยอดมากๆเลย โอ้ให้ดูวิวสามร้อยสามร้อยหกสิบองศาเลยเนี่ย โอ้โห สุดยอดจริงๆ